เราจะใช้ไหมเชือกฟอกสองมิลนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหัวทองเบอร์ห้าค่ะ เรามาเริ่มเรามาเริ่มต้นถักด้วยการพันด้ายก่อนนะคะ ทำด้ายเป็นวงกลมแล้วเราก็ จะขึ้นต้นด้วย X นะคะ แล้วเราก็จะทำ X รอบห่วงวงกลม ในจำนวน หก เอ็กซ์ นะคะ หก เอ็กซ์ แถวที่หนึ่งเราจะทำ หก เอ็กซ์ นะคะ พอเราครบ หก เอ็กซ์ แล้วนะคะ แล้วก็จะทำแถวที่สองต่อได้เลยค่ะ แถวที่สองเราจะเริ่มต้นด้วยการถัก สอง เอ็กซ์ ทุกช่องนะคะ เราจะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ แถวที่สองเราจะถัก X สองรอบทุกช่องนะคะ เราจะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ถักกันเลยค่ะ พอเราได้ สิบสอง เอ็กซ์ แล้วนะคะ ขึ้นแถวที่สาม ขึ้นแถวที่สามเราจะ ถัก สอง เอ็กซ์ ในช่องแรกนะคะ ถัก สอง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วแถวต่อไปเราก็จะถัก X หนึ่ง แล้วก็ถัก สอง เอ็กซ์ ในช่องถัดไปก็คือถัก สอง เอ็กซ์ หนึ่งช่อง ถัก X หนึ่ง แล้วก็ช่องถัดไปก็ถัก สอง เอ็กซ์ อันนี้ถัก X หนึ่งนั่นนะคะ แล้วก็ช่องต่อไปก็ถัก สอง เอ็กซ์ ก็คือ สอง เอ็กซ์ หนึ่งช่อง ช่องต่อไปก็ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆจนวนรอบเลยนะคะ พอวนรอบมาจนถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ พอแถวขึ้นแถวที่สี่ เราจะถัก x สองครั้งในในช่องแรกใช่ไหมคะ x ครั้งที่หนึ่ง x ครั้งที่สอง เราจะถัก x สองครั้งแล้วก็ x หนึ่งครั้งลงหนึ่งช่องลงสอง ช่องที่หนึ่งช่องที่สองก็จะเป็น สอง x หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง x หนึ่ง หนึ่ง x สองแล้วก็สอง x อย่างเงี้ยถักวนไปเรื่อยๆนะคะ เราถักไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงแถวสุดท้าย ถึงแถวสุดท้ายเราก็ แถวแรกเราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ อันนี้แถวที่ห้านะคะ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่งครั้ง หนึ่ง เอ็กซ์ สองครั้ง หนึ่ง เอ็กซ์ สามครั้ง แล้วก็ถัก สอง เอ็กซ์ สลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันวนรอบเลยนะคะ พอมาถึงแถวสุดท้ายนะคะ เราจะขึ้นแถวที่หกกันค่ะ แถวที่หก เราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ ในช่องแรก ช่องถัดไปเราก็ลง หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ช่องถัดไปเราก็ลง หนึ่ง เอ็กซ์ ช่องถัดไปเราก็ลง หนึ่ง เอ็กซ์ ลง หนึ่ง เอ็กซ์ จำนวนสี่ครั้ง แล้วก็มาถัก สอง เอ็กซ์ ช่องถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ พอถักมาถึงแถวสุดท้าย อันนี้เราจะเริ่มต้นที่ขึ้นแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดเราก็จะทำ x สองครั้งในหนึ่งช่องแรกใช่ไหมคะ แล้วก็ทำห้าช่อง หนึ่ง x ห้าครั้งลงในห้าช่องนะคะ แล้วช่องถัดไปเราก็จะเป็น สองครั้ง ก็จะเป็นสอง หนึ่ง x ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง x ครั้งที่สอง หนึ่ง x ครั้งที่สาม หนึ่ง x ครั้งที่สี่ แล้วก็หนึ่ง x ครั้งที่ห้า เป็นห้าช่องนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย สอง x ในช่องสุดท้าย แล้วเราก็ทำอย่างนี้สลับกันจนวนรอบเลยนะคะ ถักวนรอบไปเลยนะคะ พอมาถึงแถวสุดท้าย เราก็จะตัดไหม พอเราตัดไหมเสร็จ เราก็จะเก็บปลายไหมเลยนะคะ เก็บปลายไหมเลย มัดให้แน่นนะคะ เพราะว่าเชือกล่มนี่มันจะหลุดง่าย สอดคล้องไปคล้องมาในช่องสุดท้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาล็อกไหมกัน ล็อกไหมเก็บปลายไหม เราจะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บปลายไหมนะคะ ดึงไหมออกไปข้างหลัง ไปด้านในในที่ ด้านที่มันไม่ไม่ไม่สวยอะค่ะ ที่เราเอาไว้ด้านในด้านในกระเป๋า พอเราตัดเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะถัก ให้ได้แบบนี้สองอันนะคะ ถักสองชิ้น พอได้สองชิ้นแล้วใช้ด้านถูกประกบกันนะคะ เหลี่ยมมันก็จะพอดีกันพอดี แล้วเราก็จะมาทำขอบกระเป๋ากันค่ะ ทำขอบกระเป๋าด้วยการถัก ตรงเหลี่ยมที่เราทำ สองเอ็กซ์ นะคะ เราจะเริ่มต้นที่แถวแรกเลยตรงนี้เลยนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปแปดโซ่นะคะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง โซ่ที่สาม โซ่ที่สี่ โซ่ที่ห้า โซ่ที่หก โซ่ที่เจ็ด โซ่ที่แปด เราจะถักโซ่แปดครั้งนะคะ แล้วเราก็หยิบงานอีกชิ้นหนึ่ง มาประกบมามาต่อกันนะคะ เราจะมาต่อไหมกัน เราจะหันด้าน ผิดกับด้านผิดชนกันนะคะ เราจะเริ่มต้นตรงที่เราทำ สองเอ็กซ์ ช่อง สองเอ็กซ์ นะคะ ดึงไหมลอดผ่าน เป็นตัว C นะคะ ดึงไหมลอดผ่าน พอดึงไหมลอดผ่านแล้วนะคะ เราก็จะถัก X หนึ่งครั้ง พอถัก X เสร็จ เราจะพลิกงานกลับมานะคะ พลิกงานกลับมา แล้วเราก็จะถัก C จำนวนสองโซ่นะคะ C ครั้งที่หนึ่ง C ครั้งที่สอง เราจะต้องคล้องไหมเส้นข้างหลังนะคะ เราต้องคล้องไหมเส้นเดียวเส้นข้างในข้างในสุดนะคะ พอทำ C สองครั้งเสร็จแล้วเราก็ทำ X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สอง X ครั้งที่สาม แล้วก็ X ครั้งที่สี่ พอแถวต่อไป เราก็จะถัก C C ครั้งที่หนึ่ง C ครั้งที่สอง C ลอดผ่านนะคะ ครั้งที่สอง แล้วเราก็จะเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ดึงปลายไหม แล้วเราก็แทงเข็มลงในช่อง ช่องถัดไปเลยนะคะ ดึงไหมลอดผ่าน ดึงไหมลอดผ่านแล้วเราก็ทำ โซ่ X หนึ่งครั้ง โซ่ X หนึ่งครั้ง แล้วก็พลิกงานกลับ พลิกงานกลับเสร็จปุ๊บ เราก็จะถัก C ลงในช่องแรกนะคะ ถัก C ลงในช่องแรก อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งเราจะต้องแทงไหมลงในช่องเส้นข้างใน เส้นข้างในนะคะ เส้นเดียวเส้นข้างใน ถัก C ครั้งที่หนึ่ง C ครั้งที่สอง C ครั้งที่สอง แล้วก็ถัก X ถัก X ลงไปในสี่ช่องนะคะ X ช่องที่หนึ่ง X ช่องที่สอง X ช่องที่สาม X ช่องที่สี่ แล้วก็ถัก C อีกสอง ช่องสุดท้ายนะคะ C ดึงไหมลอดผ่าน ครั้งที่หนึ่ง C ครั้งที่สอง แล้วเราก็ ถัก C ลงในช่องอีก ตัวกระเป๋าอีกนะคะ ดึงไหมลอดผ่าน C แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งครั้ง แล้วก็พลิกงานกลับ เราจะถักวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ดึง C ครั้งที่หนึ่ง C ครั้งที่สอง แล้วก็ถัก X สี่ครั้ง ถัก X นะคะ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง ถัก X ครั้งที่สอง ถัก X ครั้งที่สาม ถัก X ครั้งที่สี่ แล้วก็ถัก C อีกสองครั้ง แล้วก็แทงลงไปในห่วงถัดไป ดึงไหมลอดผ่านนะคะ แทง C ลงไปแล้วก็ดึงไหมลอดผ่าน แล้วก็ถักโซ่ขึ้นหนึ่งนะคะ พอถักโซ่ขึ้นหนึ่งเราก็จะพลิกงานกลับ พลิกงานกลับ เราจะเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ถัก C อีกครั้งหนึ่ง ถัก C ช่องที่หนึ่ง ถัก C ช่องที่สอง อย่าลืมนะคะ เราจะต้องแทงไหมเส้นข้างในเท่านั้น เราจะถักอย่างเงี้ยค่ะ วนรอบไปเลยนะคะ ถักวนรอบไปเลยค่ะ จนมาถึงเหลี่ยมตรงที่เราถักโซ่สองไว้ในอีกฝั่งหนึ่งนะคะ งานกระเป๋ามันก็จะวนไปอย่างเงี้ยรอบๆนะคะ ถักวนไปเลยค่ะ ปากกระเป๋าเรามันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก X วนรอบ ถัก X วนรอบแล้วก็ตัดไหม เดี๋ยวเราจะมาถักอันนี้กันนะคะ มาดูวิธีทำใน อี พี สองนะคะ พาทำถักฝาปิดกระเป๋า